โอมสวัสดีครับครับวันนี้จะพา เอาข้าวหอมมะลินะครับ มาให้ตูลู ตูลูกินข้าวหอมมะลิไหมครับ โอ้โหกินไหนไหนไหนช้างนอนกินทำไงลูกไหนช้างนอนกินทำไงไหนช้างนอนกินทำไงทำเป็นไหมโอ้โห มันช่างลำบากอ่ะนอนลูกช้างนอนกินช้างนอนกินนอนกินก่อนนอนกินก่อนนอนกิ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 นเฮ้ยยะเฮ้ยยะ อะไรอะไรไหนครับ ว้าว โอ้โหคำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่ ฮึบ แม่ปูหอมแก้มหน่อย โอ้ไม่ได้อาบน้ำกินแรงเว้ยตูลูไม่ได้อาบน้ำกินแรงมากเลย วู
นั่นข้องฝากตูลูมาแล้วนั่น กล้วยกล้วย
ฮะกล้วยกล้วย
ของฝากตูลูมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห กล้วยกล้วยมาแล้วกล้วยกล้วยเออ เออ เออ
นี่กล้วยมาแล้วคุณตาเอามาให้
กล้วยมาแล้วใครเอามา
คุณตา
โอ้ โอ้ โอ้โหแซ่บบอนี่นะครับไหนหอมแก้มหน่อย วู้ ตูลูไม่ได้อาบน้ำกินโอ้ดูตูดดูตูดโอ้ตูดอะไรสูงกันเลยโอ้ตบตูด
กินแรง
โอ้ตบตูดเฮ้ยเย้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  เดี๋ยวนะจะบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกจากถุงก่อน ฮะ ไหนสวัสดีครับที่สวยก่อน
เหลือคำสุดท้ายแล้ว
ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ฮะไม่เอาเหรอไม่เอาเดี๋ยวปู่กินเองนะ เอาไหมล่ะถ้าเอาหวัดดีสวยๆนะเอาไหมล่ะเอาไหมหวัดดีสวยๆเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไม่เอาใช่ไหมกินแล้วนะนี่กินแล้วนะ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังไหน ไหนสวัสดีครับยังงอนแล้วงอนแล้วเออทางงอนเดี๋ยวเราไปกินดีกว่าโอ้โหนี่เห็นไหมเจ้าหมีผู้จัดการมาแล้วเดี๋ยวนะ เอาลองดูว่าเขาเห็นผู้จัดการมาเขาจะทำยังไง เอาผู้จัดการเอาผู้จัดการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้จัดการทางนู้น เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราลองหนีให้เอาสวัสดีครับพี่สวยก่อน พี่สวยสวัสดีครับพี่สวยทำไง ไหนสวัสดีครับพี่สวยก่อน อี อีบังคับแล้วนี่ฮึฮึผู้จัดการดิผู้จัดการหมีดิ โอ้อาอาอา งอนแล้วดูสิเหนียวเต็มมือเลยนี่เห็นไหมเต็มมือปูเลยนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เต็มมือปูเลยนี่มันเหนียว บอกว่ามันเหนียวเดี๋ยวปูไปล้างมือก่อน เดี๋ยวจะให้แก้มกล้วยเนาะ
อืม
แก้มกล้วยด้วยดิ แก้มกล้วยแก้มอ้อยแก้มหญ้าโอ้โห
ดู เสบียงตูลู
ระเบียงตูเพียบเลยนะครับตอนนี้
นี่ครับกล้วย อ้อยนู่น
อ้อยก็เพียบอ้อยก็เพียบ
นี่อ้อย
หญ้าก็เพียบ
มีทุกอย่าง ที่ตูลูชอบ
อ๋อขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ได้นำหญ้ากล้วยนะครับมาฝากตูลู ขอบคุณมากมายนะครับ
ปู่ล้างมือก่อน
โอ้ข้าวเหนียวติดเต็มมือเลยตูลูเอ้ย ตูลูครับ ทำไงครับไหนทำไงขอบคุณเจ้าของกล้วยหรือยัง ขอบคุณครับยัง โอ้ยไม่เอาหรอก
โอ้
ไม่สวย สวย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 ครับไหนสวยทำไงดีครับ อู้เสียงไม่ดังแท้ ใครจะกล้าเข้าใกล้เสียงดังขนาดนั้น ไหนลองทำเสียงหวานๆให้ปู่ฟังโอ้ย โอ้ย มันให้ไม่ได้ ไหนขอเสียงอีกทีสิ ไหนขอขอเสียงนะครับ ไหน ดูเสียงสิ เสียงหวานหวาน หวานหวานลูกหวานหวาน เออนั่นแหละ โอ้โห กินข้าวหอมมะลิแกมกล้วยแสบบอ แสบบอลูกแสบบอเอามือมานี่จับเนี่ย เออ จับมือไหนจับมือไหน เออจับมือไหนจับมือไหน เออเออ พยายามจับมือเขานะครับเพราะว่าที่พยายามจับมือนี่คือเราจะจับให้เขาเก็บของ นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเนาะ ในเอ่อเป็นเทคนิคในการในการฝึกการสอนนะครับก็พยายามจับมือเขาให้เขาคุ้นเคย วันหนึ่งเมื่อเขาคุ้นเคยแล้ว เราก็จะสามารถจับมือเขาแล้วเอาของไปยัดไว้ในมือให้เขาจับได้อ่ะก็ลูก มานี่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 มือมานี่มือมานี่มือมานี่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 นี่ เอามานี่ให้ปูจับหน่อย ปูจับงวงหน่อยเลยจับมือหน่อย
ดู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 จะไม่ให้ปูจับ
เอามาจับหน่อย นั่นแหละ เดี๋ยว ไม่ให้ปูจับปูให้ครึ่งเดียวพอ อ่ะฮะ ไหนจับมือก่อนจับมือก่อน จับงาได้ แต่จับมือไงปูอยากจับมือจับมือกับปูหน่อยเร็ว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 จับมือ หน่อยจับมือหน่อย
shake hand หน่อย shake hand
shake hand shake hand ไอ้ยาไอ้ยานี่มานี่เอามานี่นี่เอามานี่เลย
จับมือหน่อยตัวโล
มานี่มานี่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 
ให้ปูจับมือหน่อย
ไม่จับเดี๋ยวปูกินเองนะจะบอกให้ อี อี อี
<laughs> มีเสียงแถมให้อีก
ฮ่า กล้วยก็น่าอร่อยน่าอร่อยถ้าให้ปูจับมือปูให้เป็นหวีเลย ให้เป็นหวีเลย เอามือมานี่เอามือมานี่เอามือมานี่ ยี่ เสียงตะคอกใส่ปูเหรอ ฮะตะคอกใส่ปูเหรอ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละเอามือมาเอามาเอามือมาเอามือมา นี่ อ๋อ นี่
<laughs>
ปูจะจับงวง จะต้องจะต้องฝึกให้เขาเคยชินนะครับค่อยจับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
จับ จับแล้วก็มีเสียงด้วย ฮะจับแล้วมีเสียงด้วย
พอจับไปบ่อยๆเดี๋ยวเขาชินต่อไปเราก็สามารถจะให้เขาเก็บกะละมังให้
โยนกระมังทิ้งเลย
อ่าฮะเอามานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่
พอเก็บกระดังกับ
มานี่มานี่
กระมังให้ก็ให้กล้วย
ใช่ อามานี่เลยพระเจ้าค่ะ
ต้องใช้กระมังดีๆกับตูลู อย่าใช้ตะกร้าแบบนั้นตะกร้าอย่างนั้นตูลูอย่าหักหมด
มานี่เลยมานี่เลยอ่ะเดี๋ยวนายปู่จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับหน่อยจับหน่อย มานี่มานี่มานี่ จับมือหน่อย เฮ้ เฮ้ ไอ้ยา ขอเสียงหวานหวานนะครับไหนขอเสียงหวานหวานหน่อยสิ เอาไหมเสียงหวานหวานเน่ ขอเสียงเน่
เอาไปให้พี่เสกกินหมดได้
เออเดี๋ยวไปให้พี่เสกกินนะหมูแบนว่า ขอเสียงนะครับ เฮ้ยไปหมู
ป่ะ ตูลูบอกว่า
มีบ่เสียง
ตูลูบอกว่าไม่มีปัญหาเต็มเลยนี่
เอาไหมล่ะ ไม่มีใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม ไปหมูพวกเรา
ป่ะ
ไป ถ้าอยากทำยังไงขอเสียงเน่เสียงอยู่ซ้าย เสียงเด้ เสียงเด้
กำลังกินอยู่
เสียงเด้ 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 ฮะ จับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย
เหลืออีกสองนาที
ไอ้ยาสองเว โอ้ลูกสวยมากเลย
เอา
ปู่อยากชิมซะแล้ว
พอได้ยินว่าปู่อยากกินซะแล้วตัวรู้เสียงยังดีเลย
โอ้ยปู่หิวจังกินไหมนี่ให้ปู่กินเด้อ ให้ปู่กินไหม ให้ปู่กินไหม ให้ไหม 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 ไม่ให้อู้อู้อู้ อ้าวไม่ให้ก็เอาไปกินเอง โอ้โหอะไรจากขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามือมานี่เฮ้ย เฮ้ยเอามือมานี่ เฮ้ยนี่ จะหมดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะแต่ยังมีอีกถ้าทำดีมีรางวัลใช่ไหมหมู ถ้าทำไม่ดีก็หมด
เหลืออีกหนึ่ง
ถ้าไม่หมดโอ้ถ้าทำไม่ดีก็หมดแค่นี้
เฮ้ตัวลูนี่
โอ้โห
อะไรกันนี่นาน
หิวแรงนะเซ่ โอ้กินทั้งวัน
สงสัยตัวลูกกินโอ่งเข้าไปตัวอย่างใหญ่เลย
กินจน อ่ะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอาเก็บเก็บเก็บเอามานี่เก็บเอาถุงมาเก็บเอามาเก็บเอามานี่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บมานี่เก็บมาเก็บถุงเก็บถุงมานี่ก่อน แหน พูดเหมือนไม่รู้เหมือนไม่รู้เรื่อง เหมือนไม่ได้ยินเลย ครับผม ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจใช่ไหมหมู อ่าเดี๋ยวจะให้ตูลูสวัสดีงามๆก่อนนะคร
สัวัสดีก่อนล่ะ
บ อ่าก่อนจะจะก่อนจะ ก่อนจะลงไลฟ์ขอตูลูสวัสดีงามๆก่อนสัก สวัสดีครับครับสวยๆก่อนเลยลูกสวัสดีครับสวยๆก่อน ครับผมครับผมก่อนครับผมก่อน ครับผมสวัสดีครับเร็ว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 เดี๋ยวแม่แม่ไม่ซื้อให้กินเด้อ เดี๋ยวแม่แม่ไม่ซื้อให้กินเด้อ ไหนสวัสดีครับยาง ไหนสวัสดีครับยางสวัสดีครับก่อน สวยๆหน่อยสวัสดีครับไหนสวัสดีครับทำไงลูก ไหนสวัสดีครับทำไง อู้เฉยเลยทีนี้ สงสัยอิ่ม สงสัยอิ่มแรง ถ้าไม่หวัดดีวันนี้เดี๋ยวจะบอกแม่แม่ไม่ให้ซื้อให้กิน ไหนสวัสดีครับยาง ไหนสวัสดีครับยางสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว ไหนไหนทำไงโอ้ทำไม่เป็นสงสัยไม่ได้กินแล้ววันต่อไปใช่ไหมหมู ถ้าหวัดดีไม่เป็นวันต่อไปคงจะไม่ได้กินแล้วไม่มีใครซื้อให้กินแล้วต่อไปนี่ ไหนหวัดดีครับสวยๆก่อนเจ๊ ไหนลองทำดูสิหวัดดีครับสวยๆ หวัดดีครับอุ้ยสวยๆสวยๆกว่านั้นอีกสวยกว่านั้นอีกหวัดดีครับผมหวัดดีครับโอ้โหสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ